เอาละครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับผมอยู่ผมชายเกมเมอร์นะครับ ก็ <laughs> จะมาบอกว่า ผมหยุดทำคลิปแล้วนะครับผม คือมันรู้สึกหมดไฟไปแล้วอะคือจะทำคลิปอะไรมันก็คิดไม่ออกจริงๆอะนะครับผมก็ขอหยุดทำคลิปไป ไม่รู้จะชั่วคราวหรือเปล่าอาจจะหยุดทำคลิปถาวรไปเลยก็ได้นะทำไมวันนี้มันร้อนยังวะเนี่ยนะครับผมก็เออ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ไปดูคลิปก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ ลงไปตั้งเกือบปีละ <laughs> ตั้งแต่คลิปแรก ซึ่งก็คลิปแรกก็อาจจะกากๆนิดนึงนะเพราะเป็นการ คือตอนนั้นผมยังไม่รู้วิธีอัดหน้าจอไง ยังไม่มีแอปอัดหน้าจอก็ใช้ของตัวโปรแกรมของเครื่องโทรศัพท์เนี่ยอัดหน้าจอ แล้วพอดีมันบันทึกเสียงเสียงโทเสียงพูดไม่ได้ แล้วมันบันทึกได้แต่เสียงเกม แบบเนี้ย ผมเลยต้องเอามาพากย์เอา <laughs> แล้วเสียงมันแบบ เอ่อทำตอนง่วงนะครับผม แบบครับสวัสดีผู้ชมจะได้แล้วนะครับผม <laughs> ก็ก็ประมาณนี้แหละเนาะก็ไม่มีอะไรมาก ก็อาจจะหยุดทำคลิปถาวรหรือคิดออกแล้วอาจจะทำคลิปมาลงแบบบางทีนะ คลิปก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเกมหรอกเนาะอืมใช่ อาจจะมีการเปลี่ยนแนวทางหลังจากนี้ก็ได้นะครับผมโอเคก็แล้วก็เจอกันใหม่นะครับผม ในวันที่ผมคิดคอนเทนต์ออกแล้วกันเนาะโอ้ยโทรศัพท์สั่นโอเค ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผมในวันที่ผมคิดคอนเทนต์ออกเนาะคอนเทนต์ที่อะไรคอนเทนต์เออน้ำลาย โอเค บ๊ายบาย